แอนตาร์กติกาฤดูหนาวปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง
โอเคฉันมีอีกเรื่องหนึ่ง รับรองหากลิ้ง ฟังนะ ผัวเมียคู่หนึ่งกำลังจึกจึกจึกจักจักกันอยู่อยู่ๆลูกชายก็โผล่พรวดเข้ามา
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออใช่ทางนี้แน่หรือเปล่าเนี่ย โอลาฟ
ว่าไง
เราตามหาอะไรอยู่เนี่ย
เอาเถอะนะขับตรงไปเรื่อยๆ เราใกล้แหล่งที่มาของคลื่นสัญญาณนั่นแล้ว
เนาะ โอเคเล่าต่อดิถึงไหนแล้วนะ
เออได้ได้ได้ เด็กน้อยกลัวลนลานวิ่งร้องไห้จ้าออกมาจากห้องเลย ฝ่ายแม่พูดว่าตายแล้วทำไงดีล่ะผู้พ่อตอบว่าเดี๋ยวผมจัดการเอง เขาลุกขึ้นจากเตียง เดินไปที่ห้องของลูกชายเปิดประตูผัวเข้าไป ก็เจอภาพลูกชายตัวน้อยนอนทับอยู่บนตัวคุณย่ากำลังซอยยิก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 โยกขึ้นโยกลงโยกขึ้นโยกลง
โอ้ โอ้โห โอ้
สักพักหนึ่งเด็กน้อยก็หันมามองพ่อแล้วเอ่ยว่า
โอ้
ขำไม่ออกใช่ไหมพ่อเพราะแม่ของพ่อโดนซอยจึ๊ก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 เข้ามั่งใช่ไหมล่ะ
โอ้
อืม
คิดได้ยังไงเนี่ย ลามกใช้ได้เลยนะเนี่ย
<laughs>
หยุดก่อน เราเข้าใกล้มากแล้ว อยู่เหนือมันพอดี
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้ เฮ้ย โอ้ ทุกคนอย่าขยับนะ
ให้ตายเหอะ
โอ้ย
เปิดไฟหน้าดูสิ
ได้ได้ได้ เออ
อ๋อ
เออ
โอ้พระเจ้าช่วย
โอ้
อ๋อ
โอ้ เออ เอ็ม Pictures ภูมิใจเสนอ แหวกมฤตยู อสูรใต้โลก ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร
เคท
โอ้เอ้ย
อ๋อโทษทีเคท คุณสองคนนี่บอกว่าคุณรอพวกเขาอยู่อะ
เออใช่ใช่ขอบคุณแฮง
ขอบคุณ
<laughs>
เฮ้ คุณเอ่อ คุณลืมใช่ไหม
เปล่าเปล่าฉัน แบบว่า ใช่
เขาแค่ต้องการจะเอ่อที่จริงนี่แหละเขาเหรอ
ผมดรแซนเดอร์ฮันวาเซน
เคล็ดลอย
ครับ รู้ใช่ไหมผมคือใคร